มะม่วงครับมะม่วงอบแห้งพี่พี่ โกแมงโก้อ่าอันนี้ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหนูเองลงทุนเองย้ำครับ ของหนูเองลงทุนเองไม่ใช่ว่าเอ้ยออกหน้า แล้วให้คนอื่นลงทุน no ลงทุนด้วยตัวเอง อืม
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ กลีเซอรีน
ย้ำนะย้ำนะย้ำนะอันนี้ของโกเองโกแมงโก้ ใครอยาก support หนูลองชิมนะฮะ ว่าไปตามนั้นอร่อยบอกอร่อยนะครับ ไม่อร่อยอยากให้ปรับปรุงตรงไหนบอก นะครับแต่หนูต้องบอกก่อนว่าเอาคนหมู่มากนะ หนึ่งร้อยคนอย่างพี่หวานเนี้ยเจออย่างพี่หวานสักคนหนึ่งเนี้ย แล้วถ้าไปไปทำเปรี้ยวปิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวไงถูกป่ะ
จะต้องมีสูตรเนาะแบบคนชอบเปรี้ยว
ใช่
คนชอบหวาน ไหนบอกเลิกกัน ดี
ใช่ครับ
ดีกันแล้วค่ะ ปิดอีกโต๊ะเดี๋ยวข้าวกินข้าวลงเริ่มอิ่มแล้ว
อุ้ยชอบมากเลยอ่ะเนี่ย
แหละ
ไม่ต้องพูดว่าหนูได้ไหมแก่แล้ว <laughs> เรื่องของกูครับ <laughs> เรื่องของกูครับ คือถ้ามึงอ่ะจะสบายใจกูก็พูดกับมึงอย่างนี้ได้นะครับ นะ คือกูจะแก่แล้วกูไปเอาอายุมึงมาแก่ได้ไงกูไปหนักบัตรประชาชนมึงหรือไง
ติดฟันไหมเออ
เออติดฟันทำไม
ไม่ติดนะ
กูทำให้พ่อมึงสิ้นใจเหรอการที่กูพูดคำว่าหนูเนี่ย เหรอ
เออ พูดถึงติดฟันคำถามดี
เออกูไปถอยรถชนเสาไฟฟ้าบ้านมึงเหรอหรือไงหืม มันจะเป็นจะตายใช่ไหมกูพูดหนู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 ตายใต้ตัดหนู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 จะขายมะม่วงครับหนูจะขายมะม่วงพี่ซื้อของหนูไหมมะม่วงหนูอร่อยนะหนูอยากจะบอกพี่พี่ว่าของหนูเนี่ยลดเลยแหละหนูคิดมานานมากหนูก็ทำมาของหนูเองพี่ตายซะไอ้สัตว์ ขาดใจตายซะ
อาจจะตายแล้ว
ไป
อืม
ขาดใจตายซะ
ไม่ชอบไม่พูดดีด้วย
อืม ไอ้พวกนี้ไม่ เป็นคนดีไม่ชอบไง อืมเป็นคนน่ารักไม่ชอบ ชอบแบบสัตว์ป่า <laughs> ชอบแบบสัตว์ร้าย ฮะ หรือไง ตายยังน่ะเฮ้ยอยู่ไหมน่ะยังอยู่ไหมพี่หวานยังรีบบล็อกนะ ตายยังวะน่ะเฮ้ย หนูหนูนี่มะม่วงหนูเองครับพี่พี่พี่ถ้าอยากสั่งลองสั่งดูโกะแมงโก้ของหนูเองหนูคิดเองลงทุนเองไม่มีแบบว่าไปออกชื่อแล้วไปให้ใครลงทุนให้ไม่มีอันนี้ของหนูเองครับโกะแมงโก้
เขาบอกว่า ขำมากเลยเขาบอกน่าจะตายยาก
หนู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 อันนี้ของหนูเองครับผม หนูอยากให้พี่ๆลองสั่งของหนูถ้าใครรักหนูใครชอบหนู support หนูด้วยหนูสองคนนะครับอยากมีอนาคตที่ดีอยากมีครอบครัวที่ดีอันนี้โกแมงโก้มะม่วงอบแห้งมีอย.ของหนูเองหนูทำเองหนูลงทุนเองโปรโมทเองหนูขายเองหนูปักตะกร้าเองตายไต้สัตว์
เอาตายแล้ว คุยดีด้วยไม่ได้
แม่นึกถึงคำคำคำในหัวพี่ค่อมลอยมาเลย
กดได้นะคะพี่พี่เหลือร้อยสามสิบเก้าบาทเองค่ะใครอยากเอาไปปักตะกร้าหรือไงได้หมดเลย
อืม
รีวิวได้ตามจริงเลย อันนี้จะหวานนำเปรี้ยวนะคะมีเปรี้ยวติดปลายลิ้น เน็ตพี่เป็นไรอ่ะ หนูใช้ไวไฟอ๋อ
ไม่รู้ หวานอมเปรี้ยวนะนี่หวานอมเปรี้ยวอยู่ที่ Wi-Fi เหรอ
ค้างไว้ค่ะ
หัวเราะจนเจ็บท้อง ก็มีอย่างอย่างเหรอคือโลกเปลี่ยนแค่ปลายนิ้วพี่เข้าใจปะ คือไม่รักกันไม่ชอบกันเกลียดขี้หน้ากันหมั่นไส้หมั่นต้นตีนก็เลื่อนผ่านไป คนเราแปลกนะ รู้ว่าขี้นะขี้คนเราไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าเอานิ้วไปจิ้ม เฮ้ยขี้นี่ เฮ้ยขี้อ่ะ เฮ้ยขี้อ่ะอย่าแหยง ขี้อ่ะอย่าแหยงปัญญาอ่อน คือไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปโลกเปลี่ยนแค่ปลายนิ้วก็เลื่อนไปยิ่งเกลียดมากก็ยิ่งสไลด์ไปสักยี่สิบสามสิบรอบหน้าจอ TikTok อ่ะ มันเปลี่ยนง่ายจะตายถูกปะล่ะ แต่อันนี้คือแบบว่าเอ้ยมันมาขี้อ่ะเฮ้ยขี้ อืมมาขี้ขี้ขี้
โอ้พี่กุ๊ก
ติ๊งตอง
ไก่ขอบคุณค่ะ
ถูกไหม บ้าจริงเชียวอีตาบ้าท่านขี้เหี่ยวแล้วตีตายเลยตัวเธอจริงๆเลยเชียวแหมตัว โอ้โห เลิกพูดหนูตัวแก่แล้วโอ้โห แหมอยากให้พี่คอมอยู่ข้างๆเหลือเกิน อ๋อมีแต่พวกขี้จ๋า
หนูเป็นไรเขาถาม
ฮะ
เขาถามหนูเป็นไร
หนูหนูหนูเป็นตลก
ตลก
แต่ว่าหนูพยายามรักษานะแต่มันไม่หาย หนูก็ไปหาหมอนะ หนูก็ไปหาหมอมาแล้วแบบ หมอก็ให้ยาหนูกินมา มันบรรเทาไปแล้วพักหนึ่งนะมันหายไปแล้วอาการตลกมันหายไปพักนะแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาเป็นตลกอีก ไปหาหมอครั้งที่สองหมอก็บอกว่าคุณไม่ได้เป็นตลกอย่างเดียว คุณเป็นดาราด้วย หนูเป็นดาราด้วยทุกคน เป็นแม่งสองอย่างเลยตลกด้วย ดาราด้วย นี่โชคดีนะสมัยก่อนเป็นโรคนักร้องหายแล้วรักษาหาย ไม่งั้นไม่เป็นไรยากกับชีวิตหนูอะ จริง หนูแสดงเก่งด้วยหนูนักแสดง พี่ๆไม่ทันหนูหรอก
แฟนพี่สวยจังคะขอบคุณค่ะ
เข้าใจไหม เอ๊ะเอ๊ะ อืมอืมอื
อื ม
มอืมอืมเป็นไง acting เป็นไง
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
ไปด่ามา พี่พี่ไม่ทันหนูหรอกจริง การแสดงหนูแพ้วพราว
อ้าวอ่านไม่ทันละ
ไปไปเร็วจัด โกแมงโก้ย้ำอีกทีนะครับเป็นมะม่วงอบแห้ง ของหนูเองดูหน้าหนูนะครับบริษัท เราตั้งใจทำ
กี่ขวบแล้วหนูติดปากเชียว
ฮะ
กี่ขวบแล้วหนูติดปากเชียว
สี่สิบห้าครับมันแล้วแต่กูไง คือมันแล้วแต่คนถ้ากูอยากจะพูดกับใครเนี่ย ก็เรื่องของกู
อืม
เออ คือพ่อแม่กูสั่งสอนมาดีพ่อแม่กูบอกว่าเวลาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีสัมมาคารวะ เออพ่อแม่กูสอนมาดี อืมบางคนไม่มีพ่อมีแม่สอนเนี่ย
ชื่อข้าวมาสองคน
ไปไปรับข้าวก่อนไป
อ๋อตรงนี้
เข้าใจใช่ป่ะคือพ่อแม่กูสอนมาดีกูจะกี่ขวบก็เรื่องของกู
พี่พี่ เอาข้าวก่อน
เออ พี่ชายกูหกสิบยังพูดกับแม่หนูอยู่เลยควาย เอาที่สบายใจมึงไม่ชอบมึงอย่าเข้ามาที จะเข้ามาทำแสงของเงาอะไรฮะ ปล่อยๆโอเค พี่พี่ ฝากไว้ด้วยนะครับมะม่วงอบแห้งนะเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์โกแมงโก้นะครับฝากไว้ด้วย นะครับเป็นเป็นมะม่วงอบแห้งที่ของหนูเองนะครับอ่าเอาเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆของกูเอง อันนี้ของกูเองสั่งตาไอสัตว์ ถ้ามึงไม่ชอบหนูมึงสั่งเลยไอ้ควาย ไม่สั่งย่ำหน้าแม่งเลยสัตว์เอ้ยพี่ๆครับ หนูอยากจะบอกพี่ๆว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของหนูเองนะครับหนูลงทุนนะครับหนูทำทำเองเทสเองทุกอย่าง นะครับไม่มีไปไม่ไม่มีไปแบบว่าไปให้ใครลงทุนให้แล้วใช้แบรนด์หน้าเราไม่ใช่เงินหนูเองนะครับหนูทำเองนะครับพี่ๆถ้าใครรักหนูเอ็นดูหนูอยาก support หนูสองคนสั่งด้วยมึงอย่าลืม ไอสัตว์สั่งด้วยอย่าปากดี ปากหมาเป็นวันมึงอะสั่งด้วย คนส้นตีนอย่างมึงเนี่ยนะต้องเจอคนอย่างกู พี่ๆครับพี่อย่าลืมนะ อุ้ยน้องไม่มิ้นสั่งข้าวมาแล้วพี่ๆน่ารักไหม
กินไม่ลงละ
ฮะ
อิ่มมะม่วงเลยอะ
อิ่มมะม่วงแล้วน่ารักมากอุ้ยปังมากขอบคุณนะคะพี่ๆ ขอบคุณนักแสดงนะฮะหนุ่มนักแสดง
อย่าบอกว่าไม่ให้ช้อนนะ
อยู่ข้างในหรือเปล่าคะ
หนึ่งสอง
เซอร์ไพรส์ช้อนไม่มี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 จะทำยังไงต้องเดินไปเอาช้อนก่อน พี่พี่ครับ ตะกร้าได้เลยนะครับใครสั่งไปเก็บว้ายขอบคุณครับพี่ตุ
ค่ะ
พี่ตุปราณีขอบคุณนะครับขอบคุณที่ support หนูนะครับ
ค่ะ
สั่งไปแล้วรีวิวให้หนูหน่อยได้นะ แท็กช่องหนูได้เลยพี่พี่ ใครสั่งไปแล้วรีวิวตามจริงถ้าชอบบอกชอบถ้าไม่ชอบต้องปรับปรุงอะไรบอกหนู
โอ้
หนูจะได้เอาเสียงส่วนใหญ่มามามาพิจารณาเข้าใจไหมแต่อันเนี้ย คือหนูเตรียมมามันมันมันชอบในสิ่งที่หนูชอบแล้วล่ะ อันเนี้ยคือรสชาติที่หนูชอบพี่ๆ เพราะฉะนั้น อยากจะฝากพี่ๆทุกคนถ้าใครสั่งไป ถ้าจะไม่รบกวนจนเกินไปกรุณารีวิวให้น้องหน่อย พูดได้ตามจริงนะพี่ๆพูดได้ตามจริงอร่อยชอบบอกชอบ ถ้าไม่อร่อยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ปรับปรุงตรงไหนอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนเราต้องมาแชร์กัน เข้าใจใช่ไหมครับสังคมใบนี้เราจะอยู่ด้วยกัน เราต้องจริงใจกับผู้บริโภคเราต้องเราต้องครึ่งครึ่งกัน นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวอนาคตถ้าคนชอบกินเปรี้ยวหนูจะทำเป็นอ่ามะม่วงอบแห้งคลุกพริกเกลือ แต่ตอนนี้กำลัง test อยู่ กำลัง test อยู่มันควรจะเปรี้ยวระดับไหนหรือว่าควรจะยังไง นะครับ อุ้ยขอบคุณมากครับสั่งแล้วสองถุงขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ support นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอาแพนเค้กมาขายกล่องก่อนอุ้ย ยังอยู่ไหมอีคนหนูเมื่อกี้ ถ้าแพนเค้กมานี่บรรลัยนะหนูบอกก่อนนะ ขอบคุณนะครับรสชาติเป็นยังไงหวานอมเปรี้ยว นะครับชิ้นหนานะแล้วก็ของหนูไม่ใช่เศษมะม่วงนะครับ เป็นชิ้นฝานมาคือตอนที่หนู test อ่ะหนูบอกให้ฟังก่อนก็ได้ ตอนที่หนู test ระบบพี่ๆ ก็คือ มันมีมันมีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาทำมาแผ่นสวยมากเหลืองทองแผ่นสวยแต่มันแข็งแล้วมันเปรี้ยว โอ้หนูชอบแผ่นมากเห็นแบบ แม่งว้าวเลยอ่ะแต่หนูก็เลยหนูหนูยอม หนูยอมตรงที่ว่าเอ้ยสีมันอาจจะไม่สวยนะพี่พี่สีอาจจะดูออกส้มๆนะไม่ได้เหลืองอลามแบบแบบในถุงแต่รับรองว่าอร่อย ลองนะครับใครสั่งไปนะครับสามารถไปไปปักตะกร้าได้นะครับเพราะว่าหนูดูค่าคอมแล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องลงทุนพี่ไม่ต้องมีหน้าร้านเลยพี่ปักตะกร้าได้ถุงได้ได้ถุงหนึ่ง ประมาณสิบบาทกี่สตางค์ก็ไม่รู้ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดบาท เพราะฉะนั้นพี่ๆสามารถสั่งไปได้นะครับแพนเค้กมารีวิวเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตเอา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 ลิปสติกมาหน่อยเดี๋ยวแพนเค้กมารีวิวสินค้า เดี๋ยวเติมเป็นไร ฮะ
น่าจะหิวข้าวแต่แบบก็
หิวข้าวดิไหนเอาเอาลิปสติกมา ลิปสติกหนูอะ
มันไม่ได้แดงมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมพวกหล่อน หืม มาดูเฮียอะไรกันคะหืมสามพันห้าร้อยคน
ไม่แดงอ่ะ
เอาเรื่องของกูหรือเปล่า กูตบปากฉีก กินไปแดกไปข้าวอ่ะอย่ามายุ่งกับกูโทษนะคะทุกคนวันนี้แพนเค้กเนี่ยจะมาแบบอุ้ยการแสดงอยู่แล้วว่าการแสดงการแสดงนะแสดงแพนเค้กนะไม่ติเลียสใช่ไหมคะอืม ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นมะม่วงอบแห้งผมยาวมาก คือทุกคนทุกคนต้องซื้อนะ รู้ไหมปกติมะม่วงพวกมึงแดกกันอยู่แล้วกูรู้ถูกไหมจ๊ะเจ๊จ๋าเจ๊ อันนี้ หนูจะตั้งชื่อว่าอีแต๋ว อีแต๋วอีตอแหล เข้าใจไหมคะ สั่งนะคะมะม่วงอบแห้งของโกติเขาอร่อยเชียวนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาด้วยเป็นไง
จะแล้ว
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ เวลาเวลาอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาเขาแบบว่า
อร่อยใช่
โกติ อาจารย์เนี่ยก็ถึงโกมากเลยนะ คืออยากจะรู้ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่เอียงคอเนี่ยพูดได้ไหม หนูก็อยากรู้เหมือนกันนะอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่เอียงคออ่ะ อาจารย์ไม่เบะปากเลยอาจารย์จะพูดได้ไหม อืมสั่งนะทุกคน แหมอร่อยเชียว ตลกอ่ะ
แพ็กเกจดีกินไม่หมดแพ็กเก็บได้ค่ะ
ใช่ครับแพ็กเกจแพ็กเกจมันดี
ถุงซิปล็อก
เขาบอกว่าอย่าบอกเลิกกันบ่อยนะอืมมันไม่ดี
ไม่ให้หนูบอกหนูไม่ให้หนูไป
อาโคยเป็นห่วง อาโคย แม่ติดตามมา ทุกคนค่ะ ฉันอยากจะบอกทุกคนเลยนะ มะม่วงอบแห้ง ฉันตั้งให้มันหยุด มันก็หยุด
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
อืม
อะไร มันหล่นมากินไหม
ไม่ใช่มันอยู่ในข้าวผัดเอ้ยมันอยู่ในเนี้ยกินได้ปะเนี่ย
กินได้ไหนนี่คืออะไร
นอน
มันอยู่ในถั่วที่ หนอนมันอยู่ในถั่วเขาหั่นถั่วมันไม่เป็นไรถือว่าเป็น ทิ้งไป
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ มันอยู่ในถั่ว ทุกคน แม่บอกนะว่าเขามีหนอนในผัดกะเพรา
สั่งส่งถึงแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะ นี่ เนี่ยร้านเสริมสวยก็ให้แม่ไปรีวิว แม่ก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดไป
กินไปบ้างปะเนี่ย
โอ้ยกินไปหล่อนก็ไม่รู้หรอกคุณใบเหม็น ใช่ไหมหล่อนกินเข้าไปหล่อนก็ไม่รู้หรอก
มีเก้าร้อยห้าสิบออเดอร์ก่อนด้วยค่ะ
อย่าโยนมาบ่อยนะ แสบคอ <laughs>